สวัสดีน้องๆ ชาวเฟซบุ๊กทั่วโลกครับผม อยู่กับผมเหมือนเดิมครับผม งานทุเรียนครับผม ทางนู้นน้ำท่วมแล้วครับผม โห น้ำท่วมป่าทุเรียนแล้วครับ เอาแหมาหว่านปลาได้เลยครับ เราอยู่กับสวนทุเรียนเหมือนเดิมครับผม วันนี้ ดีนะฝนไม่ตกครับผม วันนี้เลยทำงานครับ เรามาเก็บไอ้ที่เราริออกจากโคนครับผม นี่ครับ เอาใส่รถเข็นเอาครับ ซาเล้งเข้าไม่ได้ครับผม แฉะครับ เลยต้องใช้รถเข็นเอาครับ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้ครับผม หลังจากฝนตกครับ เมื่อวานหยุดงานครับ วันนี้เลยทำ นี่ครับ ต้องใช้รถเข็นเอาครับผม เพราะว่า รถซาเล้งเข้าไม่ได้ครับผม เพราะว่าเราต้องเก็บไอ้พวกเราริออกครับผม เดี๋ยวมันเป็นเชื้อราครับ เก็บออกจนหมดเลยครับ เลยต้องใช้รถเข็นเอาครับ งานนี้ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เลยครับ เพราะว่าซาเล้งเข้าไม่ได้ครับผม เลยต้องใช้รถเข็นเอา มันแฉะครับผม งานนี้ต้องใช้รถเข็นอีกนานครับผม กว่าจะเสร็จ นี่ครับ ดีนะมีรถเข็นให้เข็นใบไปทิ้ง ไม่งั้นซวยเลย นี่ครับ บรรยากาศ นี่น้ำท่วมแล้วครับผม หาแหมาหว่านปลาได้เลยครับ นี่ครับ มังคุดครับผม ยอดครับผม งานนี้ นี่ครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับผม คลิปนี้ 2 นาทีครับผม มีอะไรมากมาย ครึ้มมาแล้วครับผม นู่นน่ะ เราดูว่าจะได้วันหนึ่งหรือครึ่งวันครับผม มันครึ้มครับ สวัสดีครับ